อันนี้ก็เป็นเรื่องของขั้นตอนที่ 8 การบำบัดโรค ขั้นตอนที่ 9 สำหรับแพทย์แผนไทยเราก็ต้องมีการตั้งตำรับยา การตั้งตำรับยา ตรงนี้ก็อาศัยองค์ความรู้ทางเภสัชกรรมไทยเข้ามาช่วย นี่คือจุดต่างระหว่างแพทย์แผนปัจจุบันกับแพทย์แผนไทย แพทย์แผนปัจจุบันก็จะไม่ปรุงยาเอง ก็จะมียาสำเร็จเอามาใช้ได้เลย แต่แพทย์แผนไทยก็จะมีการตั้ง ตำรับยาขึ้นมาตามความเหมาะสมเฉพาะโรคเฉพาะราย ที่เรียกว่าลางเนื้อชอบลางยา เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เป็นไข้หวัดเหมือนกัน คนหนึ่งมาด้วย สมุฏฐานวินิจฉัย แรกเริ่มมาจาก วาตะสมุฏฐาน การใช้ยา ตำรับยาก็จะปรุงต่างกับคนที่มาด้วยสมุฏฐาน เสมหะสมุฏฐาน หรือคนที่มาด้วยปิตตะสมุฏฐาน การใช้ยาของคนไข้ไข้หวัด 3 คนนี้ แพทย์ก็จะตั้งตำรับยาที่แตกต่างกันไป เป็นการตั้งตำรับยาที่ ไม่ ได้เหมือนกันทุกคน อันนี้เรียกว่าเฉพาะโรคเฉพาะราย ถ้าในทางแพทย์แผนปัจจุบันตอนนี้เขามีความคิดการรักษาอย่างหนึ่งขึ้นมาเป็นเขาเรียกเป็นเทรนด์ของโรคเลย เขาเรียกว่า precision medicine การแพทย์แม่นยำ การแพทย์แม่นยำเนี่ย ก็จะ เน้นการรักษาที่ต้นเหตุจำเพาะในระดับยีนของผู้ป่วยเลย ยีนคือจุดที่สำคัญสำคัญในโครโมโซมของเรา เช่นกรณีที่มีดารานักแสดงระดับฮอลลีวูดคนหนึ่ง ไปตรวจยีนแล้วพบว่า มีความเสี่ยงที่จะเป็นมะเร็งเต้านม เขาก็ทำการ รักษาเชิงป้องกันตั้งแต่แรกเลย ไม่รอจนเกิดมะเร็งเต้านมแล้วค่อยรักษา เพราะอาจจะรักษายากหรือรักษาไม่ได้ เขาก็ไปผ่าตัดเต้านม แล้วก็ทำเต้านม ใหม่เลยนะฮะตัดของเดิมออก เพราะว่าถ้าปล่อยไว้วันใดวันหนึ่งมันอาจจะกลายเป็นมะเร็งเต้านมตาม การตรวจยีน อย่างเงี้ยก็เรียกว่าการแพทย์แม่นยำหรือ precision medicine แต่ในทางการแพทย์แผนไทยเราก็แม่นยำเฉพาะรายเฉพาะโรคเลย ก็คือว่าถ้าวาตะสมุฏฐานใช้ยาอย่างหนึ่ง ถ้าปิตตะสมุฏฐานใช้ยาอย่างหนึ่ง ถ้าเสมหะสมุฏฐานก็ใช้ยาอย่างหนึ่ง ก็มีความแตกต่างกัน อันนี้ก็เป็น ส่วนของการรักษาทางการแพทย์แผนไทยก็เป็นเสน่ห์ เป็นความละเอียด เป็นความรุ่มลึกของภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทยแล้ว แล้วก็ขั้นตอนที่ 10 ก็เป็นการประเมินและติดตามอาการผู้ป่วย แผนปัจจุบันเราเรียกว่า follow up นะไป มานัดคนไข้แบบ follow up หรือติดตามไปเยี่ยมบ้านไปดูแลที่บ้านที่ชุมชนกี่วันกี่วันก็ว่ากันไป การประเมินและการติดตามอาการของผู้ป่วยก็จะเห็นได้ชัดว่าในอดีตเนี่ยแพทย์หรือหมอก็จะไปดูผู้ป่วยที่บ้าน แล้วก็จะสะพายร่วมยาไปถ้ามีลูกศิษย์ไปเรียนด้วยลูกศิษย์ก็จะเป็นคนสะพายร่วมยาติดตาม ครูหมอไปทำการรักษาผู้ป่วยที่บ้านอันนี้ก็คือ10ขั้นตอนของการดูแลผู้ป่วยทางเวชกรรมไทยนะครับอันนี้เล่าให้ฟังเกริ่นคร่าวๆก่อนว่าให้พวกเราเห็นภาพทั้งหมดก่อนนะว่าขั้นตอนจริงๆในการเป็นหมอ ทางด้านการแพทย์แผนไทยหรือเวชกรรมไทยเราเนี่ยต้องค่อยๆคิดค่อยๆทำไปเป็น10ขั้นตอน ในทางการแพทย์แผนปัจจุบันก็เช่นกันครับเขาก็มีกระบวนการการตรวจวินิจฉัยและการรักษาที่คล้ายๆกันอันนี้ก็เป็นการเปรียบเทียบกระบวนการดูแลผู้ป่วยอาจารย์ใช้คำว่าเวชศาสตร์เปรียบเทียบระหว่างการแพทย์แผนปัจจุบันกับการแพทย์แผนไทยซ้ายมือเป็นการแพทย์แผนไทยขวามือเป็นการแพทย์แผนปัจจุบันเห็นไหมครับอันนี้อาจารย์ตัดมา เหลือ9ขั้นตอนเพื่อเปรียบเทียบกันให้เห็นภาพชัด ก็คือการแพทย์แผนไทยใช้คำว่าการถามอาการแผนปัจจุบันใช้คำว่าซักประวัติส่วนการตรวจร่างกายก็จะเรียกคล้ายๆกัน การตรวจสืบค้นเพิ่มเติมการตรวจแลบเอ็กซเรย์แผนไทยเรียกการตรวจอาการก็คือตรวจมละธาตุ ขั้นที่4เป็นสมุฏฐานวินิจฉัยแต่การแพทย์แผนไทยจะไม่มีขั้นนี้จะใช้คำว่าวินิจฉัยแยกโรคเลยจะบอก เชื้อโรคหรือชนิดของสาเหตุอยู่แล้ว อย่างเช่นไข้หวัดใหญ่เนี่ย อาจจะมีได้หลายเชื้อโรค หรือไข้หวัดอาจจะมีได้หลายชนิด แต่ทางการแพทย์แผนไทยเนี่ยเมื่อสมุฏฐานที่ต่างกันไปก็จะมีชื่อโรคที่ต่างกันไปได้เช่นกันเพราะฉะนั้น กระบวนการทำสมุฏฐานวินิจฉัยก็คล้ายๆกับกระบวนการวินิจฉัยแยกโรคในทางการแพทย์แผนปัจจุบันแต่ในวิชาที่อาจารย์เอามาแนะนำพวกเราเนี่ยอาจารย์ก็จะให้เพิ่มกระบวนการวินิจฉัยแยกโรคต่อจากสมุฏฐานวินิจฉัยเข้าไปด้วยเพื่อให้เราสามารถแยกเหตุได้และก็แยกชื่อโรคได้ด้วยการวินิจฉัยโรค แผนไทยจะเรียกโรควินิจฉัย แผนปัจจุบันเรียกการวินิจฉัยโรคนะครับแผนไทยบอกการบอกกำลังโรคแผนปัจจุบันบอกการพยากรณ์โรค แผนไทยบอกวางแผนดูแลผู้ป่วยแผนไทยก็วางแผนดูแลผู้ป่วยเหมือนกันแผนไทยใช้คำว่าการบำบัดโรค แผนปัจจุบันใช้การรักษาโรค แล้วก็ปิดท้ายด้วยการติดตามผลการรักษาเหมือนกันแต่ในการแพทย์แผนไทยอาจจะไม่ได้เขียนกระบวนการเหล่านี้ไว้อย่างชัดแจ้งชัดเจนนะแต่ว่าแพทย์แผนไทยทุกคนที่ทำการรักษาผู้ป่วยก็จะผ่านกระบวนการทั้ง9ถึง10 กระบวนการนี้ อาจารย์ก็จะบูรณาการให้แพทย์แผนไทยให้พวกเราเนี่ยสามารถที่จะใช้กระบวนการดูแลผู้ป่วยรวมแล้วเป็น10 ขั้นตอนตั้งแต่การซักประวัติการตรวจร่างกายการสืบค้นเพิ่มเติม การ ทำสมุฏฐานวินิจฉัย การทำวินิจฉัยโรคหรือโรควินิจฉัย การพยากรณ์โรค การวางแผนการดูแลผู้ป่วย การรักษาหรือการบำบัดโรค และก็การติดตามผลการรักษานี่ก็เป็น 10 ขั้นตอนที่อยากให้พวกเราเห็นภาพใหญ่ๆ เห็นภาพกว้างๆก่อนนะ เราจะเจาะลึกไปใน 3 เรื่องด้วยกัน เรื่องที่ 1 ก็คือการซักประวัติ เรื่องที่ 2 ก็คือการตรวจร่างกาย เรื่องที่ 3 ก็คือการวินิจฉัยโรคและสมุฏฐานวินิจฉัย ก็จะเป็น 3 เรื่องสำคัญที่เราจะต้องเจาะในวิชาอาการวิทยาและโรควินิจฉัยทางการแพทย์แผนไทยที่เราเรียนเนี่ยเราก็ต้องเข้าใจทั้ง 3 เรื่องการซักประวัติและการตรวจร่างกาย เป็นหัวใจสำคัญที่จะนำไปสู่สมุฏฐานวินิจฉัยและโรควินิจฉัยได้ เรื่องของการซักประวัติผู้ป่วย หรือการแพทย์แผนไทยเราเรียกการถามอาการ ภาษาอังกฤษใช้คำว่า history taking การซักประวัติเนี่ยถือว่าเป็นขั้นตอนที่สำคัญที่จะนำไปสู่การวินิจฉัยโรค พูดง่ายๆนะ 70-80% เนี่ยซักประวัติที่ดีเนี่ยวินิจฉัยโรคไปได้ละ ซึ่งมันจะได้จากอะไร ได้จากการซักถามตัวผู้ป่วย แต่ถ้าผู้ป่วยหมดสติ ผู้ป่วยเป็นเด็ก ผู้ป่วยอาจจะพูดคุยไม่ค่อยรู้เรื่องเนี่ยก็ต้องอาศัยบุคคลรอบข้าง โดยเฉพาะญาติใกล้ชิดที่ดูแลผู้ป่วย สิ่งที่ได้จากการซักประวัติเราเรียกว่าอาการหรือซิมตอม ถือว่าเป็นสิ่งที่ได้จากผู้ป่วย เขาว่าไงก็ต้องเชื่อเขาอย่างนั้น เป็น subjective data เพราะหลายเรื่องเราไม่รู้หรอกว่าเขามีจริงหรือเปล่า เช่น เวียนหัวอย่างเงี้ย เราไม่มีเครื่องมือวัดนะ ไอ้คนนี้คนไข้นี่เวียนหัวมึนหัวจริงหรือเปล่า ปวดหัวเนี่ยเราก็ไม่มีเครื่องมือวัดว่าปวดหัวเปล่า อันนี้ต้องอาศัยผู้ป่วยบอกเป็นหลักเลย ปวดมากปวดน้อยปวดแบบไหนอย่างไรนั้นสิ่งที่คนไข้บอกเรา เราเรียกว่าอาการหรือซิมตอม การซักประวัติเนี่ยเรียกว่าเป็นศาสตร์และศิลป์ที่สำคัญมากๆ เพราะว่าการซักประวัติที่ดีจะทำให้เราได้แนวทางในการวินิจฉัยโรคที่ชัดเจนขึ้น เราจะทำยังไงให้ผู้ป่วยเนี่ยยอมบอกเล่าเรื่องราวของเขา ความลับของเขาที่เขาเป็นน่ะนะ มาบอกให้เรารับรู้มากที่สุด เป็นจริงที่สุด ครบถ้วนที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่การเมาส์มอยพูดคุยกันหลั่นล้าทั่วไปนะครับ มันต้องมีขั้นมีตอน มีความเป็นศาสตร์ มีหลักการในการซักประวัติ และมีความเป็นศิลป์ มีเทคนิควิธีการที่จะพลิกแพลงพอที่จะไปประยุกต์ใช้ เพื่อทำให้ผู้ป่วยรู้สึกสบายใจที่จะบอกเล่าความเจ็บไข้ได้ป่วย หรือสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเขาเนี่ยให้กับหมอได้รับทราบ ข้อมูลที่ได้ก็ต้องครอบคลุมทั้งคนและไข้ ครอบคลุมตัวผู้ป่วยว่าเขาเป็นใครมาจากไหนอย่างไร แล้วก็ไข้ก็คือความเจ็บป่วย โรคของเขามีอาการอย่างไงนะกระทบทั้งทางร่างกายจิตใจทางสังคมความเชื่อ เรื่องความคาดหวังความวิตกกังวลความคิดของเขา เราก็ต้องซักประวัติให้ครอบคลุม ต้องซักให้ครอบคลุม ซึ่ง อาจารย์บอกแล้วนะครับว่าการซักประวัติที่ดีเนี่ยเท่ากับ ได้แนวทางการวินิจฉัยโรคหรือแทบจะบอกโรคได้แล้วประมาณ 70-80% ของคนไข้ที่มาหาเรา แต่ถ้าประวัติไม่ถูกต้องเมื่อวินิจฉัยพลาดก็มีเยอะเหมือนกัน ฉะนั้นการที่เขาจะยอมบอกเรานี่ก็ไม่ง่ายเหมือนกันนะเขาไม่ไว้ใจไม่เชื่อใจเขาไม่บอกนะเพราะเราไปถามเรื่องส่วนตัวเรื่องความลับเรื่อง ที่เขาบางทีเขาก็เขินเขาอายเขาไม่อยากจะบอกเช่นไปถามว่าอุจจาระเป็นยังไงปัสสาวะเป็นยังไงไปถามผู้หญิงว่าตกขาวไหมนะเป็นนั่นเป็นนี่ไงประจำเดือนเป็นยังไงเนี่ยมันไปเล่าลาบเราล้วงความลับส่วนตัวของคนไข้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ในสิทธิผู้ป่วยสิ่งสำคัญ อันหนึ่งที่แพทย์จะต้องตระหนักก็คือการรักษาความลับของผู้ป่วย นะฮะไม่ใช่ซักประวัติเสร็จพอคนไข้เดินกลับไปก็ไปนั่งเมาท์มอยเฮ้ยไอ้คนตะกี้ที่เข้ามาเนี่ยนะเฮ้ยมันตกขาวไอ้อันนี้นะแล้วก็มันเป็นอย่างนั้นมันเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ยไม่ได้เลย อันนี้ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญที่แพทย์จะต้องรักษาความลับของผู้ป่วย